ชาวเน็ตได้ฟินจิกหมอนกันรัวๆ เมื่อได้ฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของหนุ่มหน้าใสตี๋ ธนพล ต่อเรื่องราวข่าวลือความรักที่ถูกจับตามองกับนางเอกสาวรุ่นพี่ สาวแอฟ ทักษอร โดยเจ้าตัวเปิดใจเต็มๆว่า หลังเป็นข่าวได้มีโอกาสคุยกันกับสาวแอฟบ้าง ซึ่งสาวแอฟได้ทักมาถามว่าตัวของตี๋ลำบากใจไหมกับการตกเป็นข่าว ซึ่งตี๋เผยว่าไม่มีความรู้สึกนั้นเลย ส่วนตัวแล้วดีใจด้วยซ้ำที่ได้เป็นข่าวกับคนที่ชื่นชอบ เพราะตนชื่นชอบแอฟ ทักษอรมานานมากแล้ว แต่ก็ยอมรับว่าแปลกใจที่มีชื่อของตัวเองโผล่ขึ้นมาจนแฟนๆจิ้น คาดอาจจะเป็นเพราะไปออกรายการสามแซ่บและมีการเล่นละครกันฉากสั้นๆ จนแฟนๆอาจจะเห็นเคมีขึ้นมา ส่วนตัวมองความรักไม่มีอะไรมากั้นไม่ว่าจะอายุหรือเพศ ส่วนวันเกิดของสาวแอฟที่ผ่านมาหนุ่มตี๋ยอมรับว่าได้มีการส่งดอกไม้ไปอวยพร ขอบคุณคนที่ให้ความสนใจและชื่นชอบ บอกแล้วแต่คนคิด หลังบางคนมองว่าเป็นการสร้างกระแส ยันเราก็ทำหน้าที่ของเราและสนับสนุนคนที่เราชอบเท่าที่ทำได้ เหมือนเป็นแฟนคลับพี่แอฟคนหนึ่ง ตนยังโสดและจะตั้งใจทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนเรื่องความรัก ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวของหนุ่มตี๋ เรียกว่ามีอยู่หลายประโยคที่ชาวเน็ตแห่ชม ระบุแมนมาก โดยเฉพาะที่ยอมรับว่าดีใจที่ได้เป็นข่าวกับคนที่ชื่นชอบ